ตู้เสื้อผ้า เปิดมา มีกลิ่นอับแบบนี้ เราจะมี วิธีแก้ไขอย่างไรให้ ตู้เสื้อผ้า ของเรา หอมนะครับ ไม่ได้เหม็นอับแบบนี้ เดี๋ยวเราไป ดูวิธีกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ อยู่กับรายการ ไลฟ์สาระนะครับ สำหรับ EP แรกวันนี้ผมมี เคล็ดลับดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ นั่นก็คือการแก้ไขปัญหากลิ่นอับในตู้เสื้อผ้าของเรานะครับ ด้วยงบ 4 บาทเท่านั้นครับ ว้าว น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ต้องเป็น สูตรเข้มข้นหรือว่าเป็นสูตรน้ำเดียวแบบนี้นะครับ มันถึงจะหอมนานได้ ประมาณ 14 วันเลยนะครับ 14-15 วันนะครับ ที่เราใช้ก็มี ขวดน้ำดื่มเก่าๆของเรา1ขวดนะครับ แล้วก็ เราก็เอามาตัดนะครับ เอามาตัด เพื่อใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปนะครับ ตัดไปแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็ นี่เป็น ฟองน้ำนะครับ ที่อยู่ในขวด ยาแก้ปวดหรือว่าพวก วิตามินนะครับ ที่เราทานกันหมดแล้วนะครับ ก็เหลือข้างในเราก็เอามาตัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะตัดเป็นชิ้นๆลงไปในนี้นะครับ โดยเรา ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปนะครับ เพื่อให้ เวลาเราเทน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปเนี่ย ก็ สามารถ อยู่ได้นานนะครับ ไม่ระเหยง่ายนะครับ ตัดลงไปเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆ ไม่มีฟองน้ำแบบนี้ก็ ไปหาซื้อตามร้าน ขายอุปกรณ์เครื่องครัวแล้วว่าทุกอย่าง20 บาทนะครับ ก็มีฟองน้ำที่ขาย แผ่นละ 5 บาทนะครับ แผ่นนึง แล้วก็จะได้เยอะกว่านี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำ หลายๆขวดก็ ไปหาซื้อได้นะครับ แผ่นละ 5 บาท สำหรับผมไม่ต้องซื้อเพราะว่า นี่เป็นขวด ยาแก้ปวดที่ผม กินไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือฟองน้ำที่เขา ใส่มาข้างในนะครับ ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ดีกว่าเราเอาไปทิ้งนะครับ นี่หลังจากเราตัดไปแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็ ตัดน้ำยาปรับผ้านุ่ม เทใส่ลงไปเลยครับ4 บาทเท่านั้นนะครับ หอมทั้งตู้แน่นอนครับเพื่อนๆ นะครับเทใส่ลงไปครับ เทลงไปให้ทั่วๆนะครับ นี่เราก็ หาอะไรมาคนๆครับ ผมก็ใช้ ไอ้เจ้าซอง น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยคนนะครับ นี่ ม้วนเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ คนนะครับ คนให้ทั่วๆ เพียงแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้า ตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูครับ นี่อย่างตู้เสื้อผ้าของผมใช่ไหมครับ ก็ หรือว่าถ้ากลัวเขาล้มแล้วก็เราต้องหาอะไรมาตั้ง ส่วนของผมมันจะมี คอมพิวเตอร์เก่าๆอยู่นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็เอามาตั้งไว้ อย่างนี้นะครับ เพื่อนเห็นปะ นะครับ ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ นี่ มีอายุได้นานถึง 15 วันเลยนะครับ พอหลังจาก 15 วันแล้ว ค่อยทำเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ ลงทุนแค่ 4 บาทเองนะครับ เอาครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้า เพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยครับผม ขอบคุณมากครับ